พวกเราพรรคธนาธรรม ผมสามเณรสัญญา สวงโท ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ลงสมัครประธานนักเรียน
สามเณรพงษ์ศักดิ์ ชอบชู นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ลงเลือกตั้งเป็นรองประธาน
ผมสามเณรณภัทร สีชุมพร เอ่อ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ลงสมัครเลขานุการ
พัฒนาให้เท่าทัน อยู่กันอย่างเท่าเทียม สามกล่องสองงานหนึ่งลานโชว์ สามกล่องกล่องแสดงความคิดเห็น กล่องความสามารถ กล่องนโยบาย
สองงานสนองงานครูบาอาจารย์ให้เป็นไปตามกฎระเบียบของโรงเรียน และให้ความสำคัญของงานทุกส่วน
หนึ่งลานโชว์ โชว์ความสามารถ
ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิด ชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้น ความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ขอฝากพรรคธนาธรรมไว้ด้วยนะครับ
ขอฝากพรรคธนาธรรมไว้ด้วยนะครับ